สนับสนุนโดย All New Suzuki Fronx The Iconic Drive
All New Suzuki Fronx.
Suzuki มอบความคุ้มค่าแบบจัดเต็มรับ Motor Expo 2025 เป็นเจ้าของ All New Suzuki Fronx วันนี้ รับโปรแกรมบำรุงรักษา Suzuki Fronx Maintenance Package นานถึง 7 ปี ในราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 2,990 บาท พร้อมรับดอกเบี้ย 1.99%สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือ www.suzuki.co.th Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับ Suzuki สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สัปดาห์นี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก็จะเป็น matchday ที่ 15 อันนี้ผ่าน 1 ใน 3 ของระยะทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือได้ว่า เป็นช่วงเวลาที่ได้เริ่มเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพียงแต่ว่าในฤดูกาลนี้นะครับ มาตรฐานของหลาย ๆ ทีมเนี่ยมันสูงขึ้นมันก็เลยทำให้คะแนนเนี่ยมัน ใกล้เคียงกันนะเดี๋ยวว่ากันตรงนั้น แต่ว่าวันนี้ <coughs> ผมทำคลิปวิเคราะห์พรีเมียร์ลีกก่อนนะครับ ก่อนที่จะทราบผลการจับสลากแบ่งสายฟุตบอลโลก 2026 ซึ่งเดี๋ยวจะทำคลิปแยกวิเคราะห์เส้นทางสู่แชมป์ฟุตบอลโลกล่วงหน้าเลยดีกว่านะครับ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย ฟุตบอลโลก แชมป์ฟุตบอลโลกเนี่ยก็จะวนเวียนอยู่กับทีมที่เคยเป็นแชมป์มาแล้วนะครับทีมที่ยังไม่เคยเป็นแชมป์ ถ้าจะมีโอกาสคว้าแชมป์เนี่ยมันต้องพีคสุดๆเหมือนอย่างสเปนในปี 2010 นะครับซึ่ง พีคมาต่อเนื่องนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าดูจากทีมอื่นๆเนี่ยมองเห็นยาก ผมว่าก็ยังวนเวียนอยู่กับทีมที่เคยเป็นแชมป์นะครับ ไม่น่าจะหลุดไปจาก 4 5 6 5 6 ทีมที่เป็นตัวเต็งนั่นแหละเดี๋ยวจะทำคลิปวิเคราะห์แยกนะครับแต่ว่าต้อนรับเทศกาลฟุตบอลโลกเนี่ยทางประเทศอาร์เจนตินาเลยนะออกพันธบัตร 100,000 เปโซใช่ไหม มีรูปของ มาราโดน่าแล้วก็ เลโอเนลเมสซี่2นักเตะ นะครับ ที่มีส่วนสำคัญนะครับในการคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกแล้วก็เป็น เรียกว่าสุดยอดนักเตะ ตลอดกาลของทั้งของประเทศโอเคแหละมาราโดน่าผู้ล่วงลับไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็น นักเตะที่เป็นขวัญใจของผู้คนทั่วโลกโดยเฉพาะคนที่ร่วมสมัยเกิดทันเห็นมาราโดน่าเล่นก็ถือว่าโชคดีอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันกับคนที่เห็นเมสซี่เล่น นะครับในยุคปัจจุบัน นะครับซึ่งก็เป็นการให้เกียรติบุคคล กีฬานะครับของประเทศชาติอาร์เจนตินาสองท่านนี้เมสซี่มาราโดน่าก็เป็นไอดอลของคนอาร์เจนอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ เรื่องของพันธบัตรก็ เป็นอาร์เจนตินานะครับส่วน เรื่องที่จะนำเสนออีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องมหกรรมกีฬา แห่ง อาเซียนครั้งที่ 33 เขามีการแซวว่าช่วงนี้นะครับคิดให้ขำๆกันแล้วกัน หลังจากที่ฝ่ายจัด ซึ่งก็โดยตรงคือรัฐบาลนั่นแหละครับ ก็ทำงานกันก็อย่างที่ เสียงสะท้อนออกมานะครับก็เลยมีโปสเตอร์ย้อนยุคมา <laughs> คุณผู้ชมอะดูแล้วผมจำไม่ได้ใครแชร์กันมานะถ้าใครทราบก็เม้นฝากด้วยนะเป็นโปสเตอร์ย้อนยุคของ กีฬาซีเกมส์นะครับ เป็นภาพเก่านะครับเป็นภาพเนี่ยเก่าแต่ว่าในยุคนี้ไงนะดูแล้วก็ขำๆนะครับคุณผู้ชม เรื่องของพรีเมียร์ลีกนะครับ เช็คโปรแกรมกันสักนิดหนึ่งคืนนี้เตะกันยาวเหยียดเลยเริ่มตั้งแต่ช่วงเวลา 19:30 น.นะครับ ก็เป็น คู่แรกก่อนโอ้โหคู่แรกเปิดฉากมาก็สนุกเลยอาร์เซนอลไปเยือนแอสตันวิลล่าซึ่งกำลัง top form ก็อยู่ในฟอร์มที่ดีของทั้งสองฝั่งนะครับ อาร์สตันวิลล่าอยู่อันดับ 3 จากนั้น 4 ทุ่มครับบอร์นมัธเชลซี เอเวอร์ตันฟอเรสต์ แมนเชสเตอร์ซิตี้ซันเดอร์แลนด์นิวคาสเซิลเบอร์ลี่สเปอร์เบรนท์ฟอร์ดปิดท้ายด้วยคู่เที่ยงคืนครึ่งลีดส์ยูไนเต็ดที่เพิ่งจัดเชลซีไป 3-1 เจอกับลิเวอร์พูลซึ่งตอนนี้ แข่งกับใครก็ไม่ได้เป็นต่อเขาอีกต่อไปแล้วนะครับตารางคะแนน 10 ทีมแรกอย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชม เห็นไหม แมนซิตี้ก็ยังไล่ตามอาร์เซนอลอยู่ 5 คะแนน ส่วนเชลซีอันดับ 4 ถึงเอเวอร์ตันอันดับ 10 เนี่ยห่างกันแค่ 3 คะแนนนะ 24 กับ 21 เมื่อคืนวันพฤหัสเนี่ยแมนยูไนเต็ดเนี่ยพลาดโอกาสที่จะขึ้นที่5นะไม่สามารถจะเอาชนะ คู่แข่งอย่างเวสต์แฮมได้แต่อย่างไรก็ตามสัปดาห์นี้ก็อาจจะมีสวิงตำแหน่งกันไปมาอยู่นะครับเชลซีเนี่ย ถ้าแพ้ต่อบอร์นมัธซึ่งบอร์นมัธย่ำแย่มาตลอดช่วงหลังเสียประตูง่ายแล้วก็แพ้ติดติดติดกันเนี่ย ถ้าเชลซียังเอาชนะบอร์นมัธไม่ได้เนี่ยเผลอๆอาจจะโดนพวกคริสตัลพาเลซพวก ไบตันอะไรแซงไปนะแม้กระทั่งแต่ว่าแมนยูเตะวันคืนวันจันทร์กับวูฟ10 ทีมล่าง ตอนนี้ อันดับที่ 16 ถึง 19 ห่างกัน5คะแนนเพราะฟอเรสต์พอชนะแล้วก็เริ่มเบอร์ลี่นี่ก็เริ่มแพ้เวสต์แฮมได้แต้มที่มีค่านะลีดส์เองก็จะพลาดอีกไม่ได้ในการเจอกับลิเวอร์พูลนะครับส่วนสเปอร์นิวคาสเซิลก็มาอยู่ตรงนี้บอร์นมัธที่ตกไปเยอะเลยนะครับนั่นก็คือโปรแกรมของตารางคะแนนของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในสัปดาห์นี้ ก็ก่อนที่จะไปพรีวิวคู่แอสตันวิลล่ากับอาร์เซนอลนะครับ ฝากไว้ด้วยครับดิฟ CBD สารสกัดกัญชงจากธรรมชาติไม่ใช่ยาเสพติดทานแล้วไม่มีสารตกค้าง Line @dipjackie หรือว่า QR Code หน้าจอนะครับสมัครเป็นสมาชิกก่อน แล้วก็ก่อนที่จะตัดสินใจนะครับสั่งซื้อก็ปรึกษากับแอดมินเขาก็มีคำตอบให้ทุกสิ่งทุกอย่างมีทั้ง oil นะครับมีทั้งแคปซูล แล้วก็ gummies นะครับ ก็อย่าลืมนะครับโปรโมชั่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมเพื่อสุขภาพที่ดีใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ว่ากันที่แอสตันวิลล่ากับอาร์เซนอล แอสตันวิลล่านับตั้งแต่แพ้ลิเวอร์พูล1-0ขอไปครับ2-0เนี่ยหลังจากนั้นแอสตันวิลล่าเล่นมา6นัดทุกรายการรวมทั้งฟุตบอลยูโรปาลีกด้วย ชนะรวดพรีเมียร์ลีกเนี่ย4นัดรวมทั้งเกมล่าสุดที่บุกไปชนะไบรตัน 4-3 ทั้งที่โดนนำ 2-0 นะครับก็ดูจากสรุปผลให้คุณผู้ชมเนี่ยชนะมัคคาบี้ชนะบอร์นมัธด้วย ชนะลีสชนะยังบอยชนะวูฟเห็นไหมแล้วก็ล่าสุดชนะไบรตันก็ clean sheet แค่3นัดก็ครึ่งหนึ่งก็โอเคอยู่นะยัง clean sheet 3นัดแต่ก็ยังมีมุมเสียประตูให้เราได้เห็นอยู่นะสำหรับ แอสตันวิลล่านะครับ ตัวเจ็บไม่ใช่ปัญหาของการจัดทีมนะครับลอสบาร์คลีย์กับทารอนมิงส์ไม่ใช่ตัวหลักเพราะฉะนั้นไม่ส่งผลกระทบ ฉะนั้น11คนแรกของแอสตันวิลล่าก็น่าจะ ยังเป็นชุดที่บุกไปชนะไบรตันปรับ1หรือ2ตำแหน่งนะครับผู้รักษาประตูก็ยังเป็นมาร์ติเนสอยู่ แมตติแคชคอนซาเปาตอเรสเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับลูคัสดีนเป็นแบ็กซ้ายส่วนกลางเนี่ยตอนนี้เป็นกามาล่า คือยูริเทเลมันเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะได้ลงไหมน่าจะเป็นโอนาน่า แล้วก็กลางก็มีจอห์นแม็กกินอีกคนหนึ่ง หน้าต่ำเป็นมอร์แกนโรเจอร์นะครับ บูเอนเดียอาจจะได้โอกาสสอดแทรกแล้วก็โอลิวัตกินซึ่งกลับมา top form ยิงไป2ลูกตัวหลัก อาร์เซนอล ผลงานดีต่อเนื่องนะครับเสียประตูยากอยู่แล้วนะครับ หลายต่อหลายทีมที่จะเจาะอาร์เซนอลเนี่ยก็เป็นด้วยความลำบาก ผลงานก็ค่อนข้างต่อเนื่องตัวเจ็บเช็คล่าสุดกาเบรียลเนี่ยไม่ได้ลงแน่ มอสเกล่ารอทดสอบความฟิต ซาลิบาทอสซามีลุ้นลงสนาม เดคาไลส์เจ็บเล็กน้อยไม่น่าพลาดเพราะฉะนั้น11คนแรกของอาร์เซนอลเนี่ยก็คงเป็นคู่เซนเตอร์ถ้าซาลิบาโอเคก็จะคู่กับ ฮินคาปิเย่ แบ็คขวาก็จะกลับมาเป็นทิมเบอร์นะครับแบ็คซ้ายก็กาลาฟิออรี่ แล้วก็กลางก็ยังเป็นซูบิเมนดี้เดคาไลส์แล้วก็อาจจะเป็นเอเซ่ครับหรือโอเดกาดแย่งตำแหน่งกัน บูกาโยซาก้า มาร์ติเนลลี่แล้วก็มิเกลเมริโนจะเป็น false nine เหมือนเดิม นี่ก็เป็น11คนแรกของอาร์เซนอลซึ่งไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนะครับ คู่นี้ อูไนเอเมรี่ ปีที่แล้วก็เป็นทีมที่ทำให้อาร์เซนอลเนี่ย ไม่ถึงฝั่งฝันนะครับเป็นตัวแสบของอาร์เซนอลมา2ครั้งและในสถานการณ์ที่อาร์เซนอลกำลังลุ้นแชมป์กับแมนซิตี้ก็เจอวิลล่าจัด ลุ้นแชมป์กับลิเวอร์พูลอาร์เซนอลวิลล่าของ โค้ชอูไนเอเมรี่ก็จัดเท่ากับอูไนเอเมรี่อาจจะมีบาดแผลในการที่ไม่ได้คุมอาร์เซนอล ไม่ใช่ไม่ได้คุมอาร์เซนอลน้อยไปหน่อยแล้วโดนปลดแล้วมาเป็นอาร์เตต้าซึ่ง ทางผู้บริหารให้เวลาไม่ว่ากันตรงนั้นอันนั้นก็เรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าอูไนเอเมรี่ต้องการพิสูจน์นะครับในฐานะศิษย์ผู้พี่ รุ่นใหญ่กว่าอาร์เตต้าคนจากแคว้นบาสเหมือนกันนะครับคนบ้านเดียวกันเนี่ยนะชาวสเปนแถบตอนเหนือเนี่ย ก็จะวัดกึ่นเรื่องแท็กติกผมมองว่าวิลล่าเนี่ยเวลาเล่นกับทีมใหญ่ คือเขาไปพลาดกับลิเวอร์พูลนะ เล่นกับลิเวอร์พูลกับเล่นแมนซิตี้เนี่ยมันต่างกัน นะแต่เนี้ยพอมาเล่นอาร์เซนอลเนี่ยผมเชื่อว่าอูไนเอเมรี่เนี่ยก็ไม่กลัวอาร์เซนอลหรอกเขาก็มีวิธีการที่จะจัดการกับอาร์เซนอลปีกสองข้างนะครับแล้วก็หน้าลายซึ่งแอสตันวิลล่าเนี่ยเขาจะเล่นบอล2แบบคือเล่นแดน2นะครับแล้วก็บีบแดน2แต่ไม่รับลึก แค่แดน2คือ back four เนี่ยดันขึ้นมาเลยบีบสนามให้มันแคบในจังหวะที่อาร์เซนอลกำลังบิวอัพมีลายเช็คล้ำหน้า แต่ถ้าอาร์เซนอลสามารถที่จะบิวเกมได้ drop ลงลึกเลย drop ลงลึกเลยนะครับในระบบ 4-4-1-1 นั่นแหละนะเพราะมอร์แกนโรเจอร์จะเป็นตัวฟรีเพราะนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่อูไนเอเมรี่ก็จะเล่นเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่อาร์เซนอลว่าระหว่างเล่นแดนกลางอะไรต่างๆเนี่ยจะเสียบอลไหมถ้าเสียบอล transition เร็ววิลล่าก็จะเล่นแบบนี้นะครับนี่คือสิ่งที่วิลล่าจะทำขณะที่อาร์เซนอลเองก็ ต้องเล่นด้วยความละเอียดแหละเพราะว่าวิลล่าก็เป็นทีมอันตรายที่ลงโทษอาร์เซนอลได้แต่จุดหนึ่งที่น่าสนใจคือเกมรับวิลล่าเนี่ย ก็ยังไม่ค่อยชัวร์สักเท่าไหร่นะครับคือยังมีความผิดพลาดให้เห็นคู่เซนเตอร์กับแบ็กสองข้างนะครับตัวโจมตีง่ายเพราะนั้นลูคัสดีนกับแมตตี้แคชจะต้องเจอกับบุกาโยซาก้าและมาร์ติเนลลี่ผมว่ามาร์ติเนลลี่นะยังพอจะป้องกันได้แต่ว่าบุกาโยซาก้าเนี่ยอาจจะ ยากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ค่อนข้างจะ top form ก็อยู่ขึ้นว่าจะเป็นโอเดกาดหรือว่าเอเซ่นะเพราะฉะนั้นก็เกมก็ออกมาสูสี ก็ เชื่อว่าประตูเดียวก็น่าจะเพียงพอที่จะตัดสินชัยชนะในเกมนี้ครับออปต้าเขายังให้อาร์เซนอลอยู่นะ ออปต้าให้ อาร์เซนอลชนะ 46.5 วิลล่าชนะ 28.9 เพราะมุมเสมอก็มีนะครับก็เชื่อว่าอาร์เซนอลไม่แพ้เต็มที่ก็คือแต้มหนึ่งนะครับอย่างแย่นะแต่โอกาสชนะก็ผมว่าก็ยังเป็นอาร์เซนอลเพราะก็ยังมีทีเด็ดอยู่นะครับลูกตั้งเตะก็ยังเป็นลูกที่ไว้ใจได้นะครับแล้วก็ ลูกครอสจากด้านข้างก็มีเมริโน ซึ่งวิลล่าลูกโด่งป้องกันไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ลีดส์กับลิเวอร์พูลเที่ยงคืนครึ่งนะครับลีดส์ก็อย่างที่ทราบกันดีมี14คะแนนและ ชนะ เชลซีได้เฉยเลยนะครับโอ้โหสภาพทีมเนี่ยที่เช็คมานะครับ แดเนียลเจมส์ซึ่งเป็นตัวจริงเมื่อต้นฤดูกาลเนี่ยยังเจ็บอยู่แล้วก็ชอนลองสตาฟซื้อมาก็ยังไม่ได้ใช้เจ็บก็น่าเสียดายอยู่นะเพราะถ้าชอนลองสตาฟได้ เล่นมิดฟิลด์ก็อาจจะทำให้แน่นขึ้นนะครับก็เลยทำให้การจัดตัวของลีดส์เนี่ยผมเชื่อว่าดูจากผังเนี่ยนี่คือชุดที่ชนะเชลซี 3-1 นะครับ จัดผมว่าไม่เปลี่ยนไม่มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนทีมดีอยู่แล้ว แล้วกลับมาเล่นหลังเซนเตอร์ 3 คนนะครับวิงแบ็ก2ก็คือหลัง 5 นั่นแหละนะบิยอลสตาร์แล้วก็โรดอนคือเขาเล่นหลัง 4 มาก่อนหน้านี้ ปรับมาเล่นหลัง 3 วิงแบ็กก็จะเป็นโบเกิลกับกุดมุนซอน กลางเนี่ยน่าสนใจเมื่อใส่มิดฟิลด์ทีมชาติญี่ปุ่นอาโอทานากะนะครับมายืนกับอัมปาดูแล้วก็สตั๊กก็ดูดีขึ้นก็เป็นกลางเนี่ย3คนแบบนี้แล้วก็บวกวิงแบ็กเป็น 5 คือถ้ารับก็หลัง 5 นั่นแหละ 5-3-2 คือใช้คาเวิร์ดเลวินเล่นหน้าเป้ากับเนเมชาไปเลยนะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสูตรของด้านลีดส์ นะครับส่วนลิเวอร์พูลตัวเจ็บก็พวกฟิมปงแบตลี่ นะครับเลโอนี่พวกนี้ก็ไม่ได้ลงอยู่แล้วนะครับ ก็ปัญหาอาร์เนอร์สล็อตมีเรื่องเดียวครับ <coughs> ซาร่าจะลงตัวจริงหรือสำรองอ่ะ วันที่เสมอซันเดอร์แลนด์ลงครึ่งหลังก็ ผลงานไม่ชัดเจนอยู่แล้ว ไม่ใช่ซาร่าอย่างที่เราเห็น แต่มีความพยายามนะครับ ถ้าซาร่าลง กักโปอาจจะต้องนั่ง แล้วก็เอาเวียสไปเล่นด้าน เป็นตัวซ้าย หรือจะเล่นแบบ 4-2-2-2 ยังไงดี อาจจะซาร่าไปคู่กับ อีซักเลย เวียสก็ 2 คนกับโซโบแม็กกากับกาเฟนแบก2คน แล้วก็ใช้แบ็กนะครับเดินขึ้น ก็จะเป็นสูตรนี้นะครับสำหรับอาร์เนอร์สล็อตถ้าซาร่าลง แต่ถ้าซาร่าไม่ลงก็กักโปลง แค่นั้นเอง ไม่น่าจะพลิกอะไรไปมากกว่านี้นะแบ็กก็ยังเป็นโจโกเมสอยู่นะครับแล้วก็อาจจะสลับเคอร์ติสโจนอะไรก็แล้วแต่แกเขานะครับเพราะต้องแก้ปัญหาอยู่ตอนนี้ ตัวผู้เล่นเนี่ยตอนนี้มันไม่ใช่ปัญหาและลิเวอร์พูล นะครับมาเจอลีดส์ในบ้านลีดเนี่ยดุดันนะครับเล่นในบ้านเนี่ยดุดัน นะครับแล้วก็ มีลูกยิงไกลเป็นอาวุธนะครับนอกเขต เพราะนั้นลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นจุดสลบช่วงหลังเนี่ยโดนยิงไกล ยิงฉลับยังเข้าเลยนะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดที่ลีดส์จะสู้กับลิเวอร์พูลใช้ความดุไม่กลัวลิเวอร์พูลแน่ผมเชื่อว่าลีดส์เนี่ย หายใจรดต้นคอแน่นอน แล้วเข้าบอลหนัก เพื่อจะไม่ให้ลิเวอร์พูลได้ออกบอลง่ายๆ ก็มีอยู่ 2 อย่างแหละครับ ถ้าลิเวอร์พูลเอาตัวรอดจากการไล่ press ของลีดส์ได้ แล้วแกะได้แล้วก็โจมตีได้ก็มีโอกาสนะครับ เพราะลีดส์เนี่ย คุณภาพยังไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับนักเตะในทีม แต่ว่าลิเวอร์พูลตอนนี้หนึ่งความมั่นใจมันหดหายไปหมด เล่นผิดพลาดบ่อยนะครับ เข้าบอลช้า อย่างที่เห็นเลยเจอซันเดอร์แลนด์ขนาดเล่นในบ้านนะครับ ความเข้มข้นเรียกว่า intense เนี่ยของเกมมันน้อยลง ไปเยอะ แล้วก็คุณภาพตัวรุกเนี่ย ตอนนี้ โดดเด่นสุดนัดล่าสุดก็เป็นฟลอเรียนเวียตซ์ อีซักก็ยัง 50-50 ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ การร่วมเล่นกับเพื่อนก็มีน้อย เพราะว่าเพื่อนกับร่วมเล่นกับอีซักก็ยาก เพราะนั้นผมมองว่า ลิเวอร์พูล ยังมีโอกาสนิดๆนะครับที่จะชนะลีดส์ได้จากคุณภาพที่ลีดส์เนี่ย มันมีน้อยน้อยกว่านะครับแต่ ชัยชนะที่ต่อเชลซีเนี่ยมันสร้างความมั่นใจไง เพราะนั้นถ้าหากว่าเกิดลีดส์ขึ้นนำลิเวอร์พูลได้ก่อนนะครับต้องฉวยโอกาสนำให้ได้เพราะลิเวอร์พูลจะครึ่งแรกเนี่ยจะไม่ยิงประตูเลยลิเวอร์พูลไม่รู้เป็นอะไรนะครับในฤดูกาลนี้และชอบเสียประตูก่อนสมาธิไม่ดีนะฟันไดโกนาเต้เนี่ยฟันไดเนี่ยสมาธิ เหมือนมันเฉื่อยไปเยอะเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าลีดส์ฉวยโอกาสนำได้ก่อนเนี่ยผมว่ามีสิทธิ์ที่จะไม่แพ้ใช้คำนี้ละกัน เสมอหรือชนะเลยถ้าลีดนำก่อนนะเพราะลิเวอร์พูลดูแล้วพอโดนนำเนี่ยกลับมาไม่ได้เลยฤดูกาลนี้โดนนำนี่คือเสร็จนะครับเสร็จเลยแพ้เลย เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมเชื่อว่าดานิเอล ฟาร์กก็น่าจะกระตุ้นลูกทีมดุเข้าไว้ ยิงไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ทำลายเกมลิเวอร์พูลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผลการแข่งขันที่จะออกมาที่เอลแลนด์โรดเนี่ยมันออกได้3หน้าหมดจริงนะแต่ผมเชื่อว่าลีดส์ก็มีโอกาสที่จะโจมตี สภาพความมั่นใจของลิเวอร์พูลที่หดหายไปเอานี้แหละก็อยู่ที่นักเตะลิเวอร์พูลเองนะครับไม่ใช่ไก่กาที่ไหนชุดแชมป์ด้วยแล้วบวกนักเตะระดับหมื่นล้านเสริมทีมเนี่ย ไม่มีข้อแก้ตัวนะครับอย่างที่เราเห็น ถามว่าแพ้ได้ไหมแพ้ได้นะครับแพ้ได้จุดสลบลิเวอร์พูลมีเยอะเพราะฉะนั้นเกมนี้แฟนลิเวอร์พูล อย่าไปเชื่อออปต้ามากนะครับผมมีสถิติออปต้ามาฝากอย่าไปเชื่อออปต้ามากนะครับ เชื่อการเล่นในสนาม แล้วก็ไม่ต้องคาดหวังมากนะหรือจะให้ทำใจก็ได้ชั่วโมงนี้ใช้คำว่า มันห่อเหี่ยวไปหมดนะครับดูจากการเล่นนะก็ติดตามลุ้นนะครับส่วนพรุ่งนี้ จะนำเบื้องหลังมาฝากว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
All New Suzuki Fronx.